มาเข้าสู่บทที่ หกสิบสาม กันดีกว่า บทนี้นะครับเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะ ถ้าสมมติบทเนี้ยหลายคนไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ อ่ะผมบอกเอาไว้ให้ก็ได้ มันเรียกว่า possessive noun นะครับ ก็คือคำนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ คำนามที่แสดงออกมาซึ่งความเป็นเจ้าของนะ ก็ possessive possess แปลว่าครอบครองหรือเข้าสิงหรือแบบเป็นเจ้าของนะครับ ไอ้ possess เนี่ยเป็น verb พอเติม ive เปลี่ยนมาเป็น adjective มาขยายคำนามนะครับทำไมถามว่าเป็น possessive noun เราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง เป็น possessive adjective possessive อ่ะ possessive pronoun ถูกไหม ก็คือเป็น adjective นะ แล้วก็เป็น pronoun ทีนี้อันนี้มาเป็นนามนะครับคำนามเนี่ยมันคือ คนสัตว์สิ่งของถูกไหม คนสัตว์สิ่งของ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้คือการแสดงความเป็นเจ้าของนะ เพราะนั้นมันยังไงนะ ก็คือถ้าแบบเราเรียนมาก็จะเป็นแบบ her อ่ะ I ก็เป็น my you ก็เป็น your we ก็เป็น our ถูกไหมอ่า possessive adjective ถ้า possessive pronoun เป็น I ก็เป็น mine you ก็เป็น yours นะครับ we ก็เป็น ours อะไรอย่างนี้ possessive noun นะครับ ก็คือถ้าเป็นชื่อคนนะ ถ้าเป็นชื่อคนเนี่ย อย่างเช่น Ann อะไรเงี้ย Ann เราก็เติม apostrophe s ไปได้เลยเนาะ หรือถ้าสมมติเป็นเป็นพ่อแม่อ่ะเป็น parents เป็นอ่ะเป็นอ่ะถ้าเป็นพ่อคนเดียวก็ my parents นะ แล้วก็ตามด้วยคำนามนะครับ เช่นอะไรล่ะ เช่น camera ก็เป็นกล้องของแอนนะ หรือจะเป็นบ้านเป็นบ้านก็เป็น my parents' house อะไรเงี้ย ก็เป็นบ้านของแม่ของฉันนะ แต่ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่ามันลงท้ายด้วย s เมื่อไหร่นะครับ parent กับ parents เหมือนกันไหม อันนี้คือพ่อหรือแม่ถูกไหม แต่อันนี้คือพ่อแม่ เมื่อรวมกัน อันนี้คือทั้งพ่อและแม่ถูกไหม เมื่อถ้าเหมือนลงท้ายด้วย s อย่างเงี้ยครับ เราเติม apostrophe ไปได้เลย ไม่ต้องเขียน s เพิ่มเนาะเติม apostrophe ไปได้เลย แล้วก็ house อะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ parents' house ก็คืออบ้านของพ่อแม่นะครับ หรือ my family อันนี้เห็นไหม house ก็คือบ้านของครอบครัว ครอบครัวจบแค่นี้ คือทั้งครอบครัวนะ ครอบครัว นี่คือบ้านของครอบครัวนะ แต่ถ้ามาเป็นอันนี้ families คือหลาย ๆ ครอบครัวถูกไหมหลาย ๆ ครอบครัวปั๊บปั๊บอันเนี้ยเติม apostrophe s apostrophe ได้เลยนะครับ แล้วก็ house อะไรเงี้ยนะคือบ้านของครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวตรงนั้น อาจจะหมายถึง เราคนในตำบลนี้ เราคนในหมู่บ้านนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะอันเนี้ยก็คือรวมๆกันไปเลยนะถ้ามุดหลายอันลงท้ายด้วย s อะไรเงี้ยก็คือเติม apostrophe ได้เลย apostrophe นะแต่ถ้าไม่ได้ลงท้ายด้วย s และเป็นชื่อเป็นอะไรเฉพาะอย่างเงี้ยก็เป็น apostrophe ก็ s นะครับแสดงความเป็นเจ้าของเป็นของนะก็คือบ้านของพ่อหรือแม่ บ้านของพ่อแม่ บ้านของครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาผมดูดีกว่า ผมพาดูดีกว่านะอ่ะเช่น อันนี้ Ann นะครับ อันนี้ก็บอกว่า Ann บอกว่า my camera นะครับ Anne's camera ก็คือ her camera นั่นเองนะครับ ก็คือกล้องของ Ann นะครับอ่ะทีนี้ my brother พี่ชายของฉันบอกว่า my car รถของฉันเองก็เลยเป็น my brother's car นะครับ my brother's car เห็นไหม apostrophe s ออกเสียง s ด้วยนะ ให้ชัดเจนนะครับ my brother's car นะครับอ่ะก็เป็น his car จริงๆ แล้วถ้าเราแบบมองอีกมุมนึงก็เป็น his car นะครับ ทีนี้อ่ะก็ไป manager manager แปลว่าผู้จัดการนะครับ ก็เป็น the manager's office ก็คือ office ของ manager นะครับ ก็คือ his หรือ her office ก็เป็นผู้ชายก็ใช้ his ผู้หญิงก็ใช้ her นะครับอ่ะทีนี้เราใช้ apostrophe s เนี่ยกับคน แต่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่กับคน กับสัตว์ได้ด้วย เช่น สัตว์เราเราอาจจะมีหมา เราตั้งชื่อหมาว่าแอนอะไรเงี้ย มันเป็นพูดมันเป็นหมาตัวเมียอะไรเงี้ยตั้งชื่อว่าแอนเอ้ยแอนมานี่อะไรเงี้ย เราก็ใช้ apostrophe s กับสัตว์ได้เหมือนกัน เช่น Anne's Anne's house อ่ะเรามีบ้านหมาของแอนอ่ะทุกคนใครที่ชื่อแอนแล้วเป็นคนผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆไหนๆมันมีชื่อนี้ขึ้นมาผมก็เลยใช้ชื่อนี้เท่านั้นนะครับอ่ะถ้าสมมติมันมีเราเลี้ยงหมาหมาชื่อแอนแล้วแล้วมีบ้านให้มันเราก็บอกว่าบ้านของแอนถูกไหมอ่ะเราว่าบ้านของแอนหรือแบบมีคนเพื่อนมาถามเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อบ้านของแอนเขารู้จักแอนคือหมาของเราบ้านของแอนอะไรอย่างนี้นะครับผมขอโทษนะครับถ้าใครชื่อแอนผมขอโทษจริงๆนะครับโอเคนะโอเคนะครับ I stayed at my sister's house ฉันอยู่อาศัยที่บ้านของพี่สาวของฉันนะครับ ไม่ใช่ the house of my sister นะ ไม่ใช่นะนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมว่าบอกต่อนะ Have you met Mister Kelly's wife? คุณเคยพบภรรยาของคุณเคลลี่หรือยังนะครับ Are you going to James' party? คุณจะไปงานปาร์ตี้ของเจมส์หรือเปล่านะอ่ะแต่ทีนี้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  เห็นไหม James ลงท้ายด้วย s ถูกไหม ทำไมเติม apostrophe s อีกตัวล่ะ เพราะ James เป็นชื่อคนนะครับ James เป็นชื่อคนไม่ได้อะไรที่เอ่อไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ James เป็นชื่อของเขาต้องเขียนต้องเขียนเต็มนะครับ James Party เวลาอ่านก็อ่าน apostrophe s เฉยๆไปก็ได้ James Party นะครับ Peter is a man's name นะ Peter เป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ Peter is a woman's name อ่ะ Patty Patty is a woman's name Patty เป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นชื่อของผู้ชายเป็นชื่อของผู้หญิงนั่นเองนะครับ คือปกติเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ได้บอกว่าคนหนึ่ง เนาะมันจะแบบ Patty เป็นชื่อของผู้หญิง Peter เป็นชื่อของผู้ชาย แล้วบอก Peter เป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งไม่มันนับรวมไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ทำให้มันบางทีถ้าเราใช้หลักของภาษาไทย ภาษาอังกฤษเราบางทีจะงงต้องใช้หลักของภาษาอังกฤษพยายามเรียนรู้โดยใช้หลักของเขาเป็นหลักนะครับโอเคทีนี้ ใช้ apostrophe s โดยไม่มีคำนามตามหลังก็ได้นะก็ได้นะเช่น Mary's hair is longer than Anne's แต่ในที่นี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้าเราจะรู้ได้ คือมันต้องรู้บริบทอันนั้นอยู่แล้วเช่นอันนี้ครับมีคำว่า Mary's hair ก็คือผมของ Mary เขากำลังเปรียบเทียบอยู่ใช่ไหม is longer than นะครับยาวกว่า ของ Anne ของ Anne นี่ก็คืออะไร Anne's hair นะครับก็คือยาวกว่าผมของ Anne แต่ว่าในที่นี้ก็คือย่อรูปลงไปนะครับเหลือประมาณนี้ Anne's นะ Whose umbrella is this ร่มอันนี้อ่าร่มอันนี้ของใครนะครับ It's my mother's นะครับ อ่ะแสดงความเป็นเจ้าของ It's my mother's ก็คือ my mother's umbrella ครับมันเป็นของแม่ของฉันนะมันเป็นของแม่มันเป็นร่มของแม่ ของฉันอ่ะก็คือแม่ของฉันนั่นเอง Where were you last night? คุณไปอยู่ที่ไหนมาเมื่อคืนนี้ I was at Peter's Peter's ในที่นี้ก็คือ Peter's house นะครับอ่ะเห็นไหม แต่ถ้ามีอย่างเงี้ย อืม ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย ไม่แน่ใจจริงๆไม่แน่ใจจริงๆนะ ว่า อืม อ๋อ โอเค โอเค ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่ะ ผมเห็นว่า เห็นไหมเห็นเหมือนกันไหมทำไมมีลูกเอ่อ apostrophe สองอัน เพราะอันที่หลัง อันหลังอ่ะ มันเป็นเครื่องหมายคำพูด เอ้า เราก็งงเลย เอ้า เดี๋ยวมาไงเนี่ย อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย apostrophe s ได้เลยนะ โอเค นะทำผมงง นี่ ขอโทษครับ <laughs> อ่ะ ไป friends กับ friends นะ My friend's house อ่ะเพื่อนคนเดียว เห็นไหม his หรือ her ก็ได้อ่ะ my house คนนี้บอกเป็นเพื่อนเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆหลายคนอยู่ด้วยกันก็ my friend's house เพื่อนสองคนขึ้นไปนะครับ their house นะฮะก็คือบ้านของพวกเขา นะ นี่ เห็นไหมว่าถ้าเป็นเอกพจน์เราเขียน apostrophe s ตามหลังได้เลยนะครับ แต่เป็นพหูพจน์เป็นหลายคนก็เขียน apostrophe ตามหลังตัว s ได้นะครับ ตามหลังตัว s นะทีนี้ถามว่าทำไมไม่ใช้ the house of จุดๆๆนะ เพราะว่า of เนี่ยใช้กับสิ่งของกับสถานที่เนาะ กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ Look at the roof of that building มองไปที่หลังคาของอาคารหลังนั้นสินะครับ ไม่ใช่ that building's roof นะ เพราะว่าถ้าเป็น apostrophe s ใช้สำหรับคนหรือสัตว์นะก็คือสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับ We didn't see the beginning of the film พวกเราไม่ได้ดูอ่าไม่ได้ไม่ได้ดู the beginning ก็คือจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้อ่ะจุดเริ่มต้นของหนังนะครับ ไม่ใช่ the film's beginning นะ the beginning of the film ใช้กับสิ่งของสถานที่นะ What's the name of this village นะครับ ก็คืออะไรคือชื่อของหมู่บ้านนี้นะ Do you know the cause of the problem? คุณรู้ถึงสาเหตุ cause ในที่นี้แปลว่าสาเหตุนะครับ C A U S E นี้แปลว่าสาเหตุของปัญหานี้นะ You can sit in the back of the car คุณสามารถนั่ง in the back of the car คือในข้างหลังด้านหลังในด้านหลังของรถได้นะ Madrid Madrid is the capital of Spain Madrid นะครับ เป็นเมืองหลวงของสเปนนะอ่ะทีนี้อย่างที่เขาย้ำเตือนมา apostrophe s กับ apostrophe ธรรมดาเนี่ยล้วนตรงกับและ of ด้วยนะ แปลว่าของทั้งสิ้นในภาษาไทยนะ แต่ภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีการแยกแบ่งไง เพราะนั้นต้องสังเกตให้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แล้วก็มาดูกันนะว่าเดาถูกขนาดไหนนะเจอกัน